ครั้นถึงซึ่งหน้าพระลาน ชี้บอกหนุมานทหารใหญ่ อันพญาไมยราพฤทธิไกร หลับอยู่ในที่ไสยา แต่ตัววัยวิกกุมภัณฑ์ ใส่ตรุจำมั่นอยู่ข้างหน้า นั่นดงตาลท้ายพารา ซึ่งยักษามันไว้พระจักรี บัดนั้นวายุบุตรวุฒิไกร ชัยสิงห์ ยอกรเนื้อกล่าวเมาลี ขุนกระบี่ร่ายเวทกำบังกาย เดชะด้วยวิทยามน ทั้งตนและเงาก็สูญหาย รีบไปตามองค์พระนารายณ์ยังท้ายพารากุมพัน ครั้นมาถึงที่ดงตาล เห็นหมู่มารรักษากวดคัน นั่งนอนล้อมวงหลายชั้น ผลัดกันกันกระเวนตรวจตรา ขุนกระบี่ผู้มีฤทธิร้อน ยอกรเนื้อกล่าวเกสา จึงร่ายพระเวทวิทยา สะกดนิทราหมู่มาร เสียงสนั่นครั้นครืนพยมหน มืดมนทั่วทิสาสาร เยือกเย็นไปทั้งบาดาล ปานดังฤดูเหมัน บัดนั้นฝ่ายพวกอสุราพลคัน ต้องเวทหนุมานชาญชกัน ให้บันดาลมัวตามัวใจ ล้มหลับทับกันทั้งไพร่นาย จะเกริ่นกลายตรวจตราก็หาไม่ บางกรนบางครางวุ่นไป ไม่เป็นสติ สมประดี บัดนั นลูกพระพายผู้ชาญชัยศรี ครั้นเสร็จสะกดอสุรี ขุนกระบี่ก็เดินเข้าไป จึงเห็นสมเด็จ พระหริวงศ์ หลับอยู่ในกรงเหล็กใหญ่ กราบลงแทบบาทพัวใน ศพพักรำไห้โศกา โอว่าพระจอมมงกุฎเกศ ลือเดชทั่วทศทิสา เป็นที่พึ่งมนุษย์เทวา ควรหรือมานอนอยู่ในกรง อนิจจาเป็นนาอนาจิต พระกายติดไปด้วยธุลีผง ไร้ทั้งภูษาพทมทรง ใบไม้จะรององค์ก็ไม่มี เสียแรงเลี้ยงทหารชำนาญยุทธ นับสมุดไว้ใต้บทสิง แจ้งว่าไมยราบอสุรี ในราตรีจะล้อมขึ้นไป ทำการสะกดแต่เพียงนั้น ช่วยกันรักษาไว้ไม่ได้ เสียทีที่มีฤทธิไกร มาหลับไหลด้วยเวทวิทยา มันจึงได้พาพระจักรี มาถึงบุรียักษา หาไม่ที่ไหน อสุรา จะรอดลงมายังบาดาล จะพิฆาตฟาดฟันด้วยตรีเพชร ให้เสียนเด็ดเสียบไว้กับหน้าชาน จึงจะสมน้ำหน้าไอสาทาน ที่อหังการกำเริบใจ ร่ำพรางฟูมไฟชนละนา ศพพักโศกาสะอื่นให้ ดังหนึ่งจะสิ้นชีวาลัย ไม่เป็นสติสมประดี คำประพันธ์ข้างต้นสามารถถอดความได้ดังนี้ เมื่อนางพิรากวนพาหนุมานเข้ามาในเมืองยักษ์ได้ จึงบอกหนุมานว่า ตอนนี้ไมยราพหลับอยู่ แต่ตัวไวยวิกถูกจับใส่เรือนจำนักโทษอยู่ข้างหน้า ส่วนพระรามนั้นถูกขังไว้ที่ดงตาลท้ายเมือง พอได้ยินดังนั้น หนุมานก็พนมมือขึ้น แล้วร่ายมนต์ซ่อนตัว รีบเข้าไปช่วยพระราม พอไปถึงดงตาลก็เห็นหมู่ยักษ์ผลัดกันรักษาเวรยามอย่างแข็งขัน หนุมานจึงร่ายมนต์สะกดให้ทหารยักษ์หลับนอนทับกันเป็นกอง ในบรรยากาศที่มีความเยือกเย็นคล้ายกับฤดูฝน จากนั้นหนุมานก็รีบเดินตามหาพระรามจนเจอ เห็นพระองค์หลับอยู่ในกรงเหล็กใหญ่ หนุมานร้องไห้ด้วยความเศร้าโศกเสียใจ พร้อมกับก้มลงกราบแทบเท้าของพระองค์ แล้วก็รำพึงรำพันว่า พระองค์เป็นที่พึ่งของคนและเทวดา ไม่ควรมานอนอยู่ในกรงแบบนี้ ช่างน่าอนาจใจ ร่างกายก็เต็มไปด้วยฝุ่น ไม่มีแม้แต่ผ้าหรือใบไม้มารององค์นอน เสียแรงที่พระองค์มีทหารฝีมือดีคอยรับใช้ แต่ไม่สามารถช่วยปกป้องรักษาพระองค์จากไมยราพไม่ให้ลักพาตัวลงมายังเมืองบาดาลได้ ฉะนั้นแล้ว หนุมานจึงคิดจะไปฆ่าไมยราพด้วยตรีเพชร แล้วตัดหัวให้ขาดนำมาเสียบไว้หน้าที่ประทับ จึงจะสะใจและเป็นการสมน้ำหน้าคนเลว ว่าพลางก็ร้องไห้เสียใจฟูมฟายเหมือนคนสติไม่ดี แล้วซบหน้าลงเหมือนจะสิ้นใจ